สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอ่าที่เห็นตรงหน้านี้คือ ฮอนด้า จี เอ็กซ์ ยี่สิบห้า มือสองจากญี่ปุ่นนะฮะพี่ ผมก็ยังงงอยู่ว่าทิ้งมาทำไมพี่ดูเชือกดูเด้ ดูถังเด้ ทิ้งมาทำไมไม่รู้ เอ้า ใครชอบสี่จังหวะ ฮอนด้า แท้ๆนะครับ หางแท้ญี่ปุ่นนะครับ ฮอนด้า นี่ครับ ยู เอ็ม เค สี่สองห้า เอช ยู ฮอนด้า นะครับ คันเร่งเป็นสอง step นะครับ step แรก แล้วก็ step สองอ่าคันสวิตช์ปิดเปิดอยู่นี่ สวย ตัวนี้ไม่มีตำหนิเลย ใหม่มาก สี่พันห้าร้อย นะครับ รวมส่งครับ สี่พันห้าร้อย รวมส่งครับ อ่ะ ลองฟังเสียงดูนะ เขาทิ้งมาทำไมเหรอ ได้มาตัวหนึ่งสวยสวย ชกขึ้นก่อน อ่า ปิดแล้วเอาชกลง อ่า จี เอ็กซ์ ยี่สิบห้า ญี่ปุ่น เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน จี เอ็กซ์ ยี่สิบห้า ญี่ปุ่นจะมีน้ำหนักที่เบากว่า จี เอ็กซ์ ยี่สิบห้า ในไทยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวพี่ๆจะงง คือจริงๆไงไอ้ Honda ตัวเนี้ย Made in Thailand เห็นไหมครับ อ่ะเล่าให้ฟังนะ Honda ไม่มีหางเป็นของตัวเอง ส่ง ยี่สิบห้า ซีซี ไปที่ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจึงใช้ โอ อี เอ็ม จากญี่ปุ่นคือผลิตหางให้ หางของญี่ปุ่นจะมีน้ำหนักเบากว่าหางของไทย อ่า เพราะว่าก้านมันเป็น ยี่สิบสี่ มิล ของไทยจะเป็น ยี่สิบหก มิล เพราะฉะนั้น จี เอ็กซ์ ยี่สิบห้า ที่มาจากญี่ปุ่นเนี้ยจะมีน้ำหนักเบากว่า จี เอ็กซ์ ยี่สิบห้า ที่จำหน่ายในประเทศไทย ไม่งงนะครับ อ่ะ อธิบายชัดๆ ช้าๆ นะ เดี๋ยวพี่จะไม่เข้าใจ Honda ทำแต่หัวอย่างเดียวส่งไปขายทางญี่ปุ่นนะ สามสิบห้า และ ห้าสิบ จะอยู่ที่ไทย ผมเคยได้อยู่ สามสิบห้า ซีซี มาจากญี่ปุ่น แต่น้อยมาก ส่วนมากจะเป็น ยี่สิบห้า ซีซี ญี่ปุ่นจะเล่นน้ำหนักไม่มากนะครับ อ่า โอเคเนาะ อันนี้จะมีใบมีดใหม่บางย่าแล้วก็สายสะพายให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับตัวนี้ใหม่มาก ซื้อใหม่ก็หลายตังค์เนาะ อันนี้ สี่พันห้าร้อย นะครับ สภาพวิ้งเลย นี่เครื่องแท้นะครับ แท้ทั้งตัว อ่ะ โอเคเนาะ ใครชอบสวยๆแบบนี้ก็ไม่น่าจะคิดมากแล้วนะครับ เข้ามาตัวเดียวนะครับ สวัสดีครับ